เจ้าเมืองนะเจ้าเมืองเชอะเจ้าเมืองเอ้ยเดฟ
I know you told your friend you're not okay.
ฉันว่าฉัน ไม่ไหว แล้ว ฉันกำลังจะตายเดฟ
And tell me what's wrong and why you never said you felt that way.
ลูลี่ เธออุ่นขึ้นมาหรือเปล่า
And guess you're trying to stay.
ฉันน่ะเสกเตาผิงไฟมาให้เธอแต่ก็งงเหมือนกันว่าทำไมเตาผิงไฟมันไปอยู่ตรงนั้นละนั่นดูดิเตาผิงไฟมันไปอยู่ตรงประตูนั่นน่ะฉันงงกับพลังเวทมนต์ฉันจังหรือว่าตอนนี้ฉันจะไม่มีพลังเวทมนต์แล้วงั้นเหรอให้ตายเถอะนี่เจ้าเมืองทำอะไรกับฉันเนี่ยฉันจะไม่มีพลังเวทมนต์แล้วเหรอเนี่ย ฉันรู้สึกว่าพลังของฉันน่ะมันอ่อนลงอ่ะตอนนี้ฉันก็ยังหนาวอยู่อ่ะเดฟ ไม่เห็นว่าเตาผิงไฟนั่นมันจะช่วยเลยอ่ะ ฉันก็ยัง หนาวอยู่เหมือนเดิมอ่ะเฮ้ยแย่แล้วตอนนี้พระอาทิตย์ขึ้นแล้วอ่ะต่อไปก็จะเป็นร้อนมากๆแล้วว่ะทำไงดีอ่ะฮะนี่พระอาทิตย์ขึ้นแล้วเหรอ ก็แปลว่าเราจะไม่หนาวแล้วใช่ไหมเราจะไม่หนาวก็จริงแต่ว่าต่อไปเราจะร้อนมากๆอะดิร้อนเป็นไฟแล้วคะนี้เดี๋ยวนะเดี๋ยวฉันเอาเตาผิงไฟเอาไปก่อนออกไปออกไปสิเดี๋ยวทำไมมันไม่ยอมออกไปแล้วเนี่ยเตาผิงไฟจงออกไปเดี๋ยวนี้ทำให้ฉันไม่มีเวทมนต์แล้วเหรอเนี่ย ไม่นะอากาศก็ร้อนแล้วมีเตาผิงไฟอีกทำไมเวทมนต์ฉันใช้การไม่ได้เนี่ยนี่ เดฟตอนเนี้ยฉันไม่หนาวแล้วนะ ฉันรู้สึกว่า ดีขึ้นน่ะแต่ว่าต่อไปอ่ะมันจะร้อนมากๆอะดิฉันจะทำไงดีล่ะเนี่ยเวทมนต์ก็ใช้ไม่ได้อีกโถ่เอ้ยเจ้าเมืองจะใจร้ายไปไหนเนี่ยกะจะให้พวกเราตายเลยหรือไงเล่าเจ้าเมืองเอ้ยไงพวกเธอสองคนโอเคหรือเปล่าอยู่ในนั้นน่ะเจ้าเมืองเจ้าเมืองมาแล้วเจ้าเมืองปล่อยพวกเราสองคนเถอะนะครับพวกเราสองคนสำนึกผิดแล้วจริงๆอ่ะคือว่า ผมจะไม่พามนุษย์เข้ามาในเมืองเวทมนต์อีกผมสัญญาเจ้าเมืองได้โปรดเถอะนะปล่อยพวกผมสองคนออกไปเถอะใช่ค่ะปล่อยพวกเราไปเถอะนะ ตอนนี้รู้สึกว่าข้างในมันเริ่มร้อนแล้วว่าเดฟฉันว่าฉันน่ะเริ่มร้อนแล้วว่าฉันต้องขอโทษพวกเธอสองคนด้วยนะที่ฉันไม่สามารถปล่อยพวกเธอออกมาตอนนี้ได้ฉันต้องการให้เดฟสำนึกจริงๆและฉันก็เชื่อว่าตอนนี้เดฟยังไม่สำนึกนี่ลูลี่เธอไหวหรือเปล่าวะถ้าเกิดเธอไม่ไหวเธอบอกเจ้าเมืองนะเจ้าเมืองจะได้พาเธอออกไปเธอบอกเจ้าเมืองสิว่าเธอไม่ไหวอะส่วนฉันน่ะยอมอยู่ในนี้ก็ได้นี่เจ้าเมืองถ้าเกิดเจ้าเมืองไม่ปล่อยผมออกไปอ่ะปล่อยลูลี่ได้ไหมเจ้าเมืองเจ้าเมืองปล่อยฉันได้ไหมคะคือว่า ฉันอยู่ในนี้ฉันไม่ไหวจริงๆอ่ะ มันร้อนร้อนมากๆเลยค่ะเจ้าเมืองได้โปรดปล่อยลูลี่ออกไปเถอะนะคะได้โปรดเถอะนะก็คงไม่ได้อยู่ดีนะลูลี่เพราะว่าเธอมากับเดฟเองถึงแม้ว่าเธอจะไม่รู้ว่าในเมืองมนุษย์ห้ามมนุษย์เข้ามาแต่ว่า เธอก็ทำผิดเหมือนกันที่เธอยอมมากับเดฟนี่เจ้าเมืองต้องการอะไรกันแน่เนี่ยแค่นี้ก็ลงโทษพวกเราอย่างสาสมแล้วอะแล้วผมก็รู้สึกสำนึกผิดจริงๆผมจะไม่พามนุษย์เข้ามาอีกต่อไปแล้วได้โปรดเถอะนะเจ้าเมืองก็คงไม่ได้อยู่ดีแล้วนะเพราะว่าฉันรู้ไงเดฟว่านายยังไม่สำนึกผิดจริงๆจนกว่านายจะยอมเสียลูลี่ไปนายถึงจะยอมสำนึกฮะนี่เจ้าเมืองก็จะให้ลูลี่ตายเลยหรือไงอะเจ้าเมืองจะใจร้ายเกินไปแล้วนะฉันว่าฉันคงคุยกับพวกเธอไม่เข้าใจเพราะฉะนั้นก็อยู่ในห้องนี้ต่อไปแล้วกันนะจนกว่าเธอจะสำนึกผิดจริงๆเดฟ ตอนเนี้ยฉันรู้สึกว่าฉันร้อนมากเลยอะเดฟมันเริ่มร้อนแล้วอะเอ้ยแล้วนายเอาเตาผิงไฟนี่ออกไปไม่ได้หรือไงอะฉันไม่คิดเลยว่าเจ้าเมืองจะใจร้ายขนาดนี้ปกติเจ้าเมืองเป็นคนใจดีนะไม่เคยใจร้ายขนาดนี้เลยอะทำไมเจ้าเมืองถึงเป็นแบบนี้ไปได้ล่ะเนี่ยนี่แสดงว่าเจ้าเมืองจะไม่ยอมปล่อยเราสองคนออกไปจากห้องนี้จริงๆหรอเจ้าเมืองไม่เคยลงโทษฉันหนักขนาดนี้เลยไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมครั้งนี้ถึงลงโทษหนักขนาดนี้ก็เป็นเพราะว่านายอะทำผิดหลายรอบไงเดฟเฮ้ยคี นี่นายไปช่วยพูดยังไงอะเจ้าเมืองถึงไม่ยอมปล่อยฉันกับลูลี่ออกไปอะนี่นายไปช่วยพูดยังไงของนายนี่ฮะดูดิเจ้าเมืองอะไม่ยอมปล่อยฉันออกไปเนี่ยแล้วดูลูลี่กำลังจะร้อนตายเห็นปะเนี่ยนายต้องสำนึกผิดจริงๆไม่งั้นเจ้าเมืองจะไม่ยอมปล่อยนายไปตอนเนี้ยนายอะยังไม่สำนึกผิดไงนายแค่ต้องการออกไปจากห้องนี้แล้วนายก็จะพามนุษย์เข้ามาในเมืองเวทมนต์อีกนายอ่ะมันไม่สำนึกผิดจริงๆแล้วนายรู้ได้ไงอ่ะว่าฉันน่ะไม่สำนึกผิดจริงๆอ่ะฮะคีนายอย่ามาว่าฉันแบบนี้นะนายรู้ได้ไงว่าฉันไม่สำนึกผิดนะฮะเฮ้ยเดฟเตาผิงไฟหายไปแล้วอะทำไมหายไปล่ะเออจริงด้วยอะเตาผิงไฟหายไปแล้วเอ้าทำไมมันถึงหายไปอะก็เพราะว่าฉันน่ะเสกให้มันหายไปไงล่ะ เพราะว่าตอนเนี้ยเดฟพลังของนายอะไม่มีแล้วนะ เจ้าเมืองได้ยึดพลังพ่อมดของนายไปแล้วนั่นไงล่ะฉันว่าแล้วเชียวเจ้าเมืองโหดร้ายกับฉันมากเลยนะคีเฮ้ยทำไมเจ้าเมืองทำขนาดนี้ด้วยเนี่ยเซ็งชะมัดเลยเนี่ยลูลี่เธอไหวหรือเปล่าตอนเนี้ยฉันว่ามันก็เริ่มร้อนขึ้นร้อนขึ้นแล้วนะไม่มีเตาผิงไฟก็ยังร้อนอยู่ดีอะเฮ้ยร้อนมากเลยตอนนี้นี่คีนายอะไปช่วยพูดกับเจ้าเมืองหน่อยดิได้โปรดได้ไหมให้เจ้าเมืองอะพาพวกฉันออกไปได้ไหมฉันก็อยากจะช่วยนายนะแต่ว่าฉันอะไปคุยกับเจ้าเมืองแล้วเจ้าเมืองไม่ยอมอะ แล้วเมื่อกี้เจ้าเมืองก็มาหานายบอกว่านายต้องสำนึกผิดจริงๆอย่างที่ฉันบอกไงล่ะว่านายอะต้องสำนึกผิดจริงๆเจ้าเมืองอะถึงจะยอมปล่อยนายกับลูลี่ออกไป ถ้าเกิดนายไม่สำนึกผิดจริงๆแล้วก็ ลูลี่ จะตายได้ฉันพยายามช่วยนายถึงที่สุดแล้วฉันหวังว่านายจะสำนึกผิดจริงๆนะขอให้นายกับลูลี่โชคดีล่ะ ฉันไปละโถ่เอ้ยอะไรกันเนี่ยเฮ้ย นี่ หรือว่ายังไงเนี่ยสำนึกผิดจริงๆอย่างนั้นเหรอก็ฉันสำนึกผิดจริงๆแล้วนี่
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed.
เจ้าเมืองครับ
Think you're something.
คือว่าเจ้าเมืองจะไม่ยอมปล่อยทั้งสองคนนั้นออกมาจริงๆหรอครับคือว่าตอนนี้ลูลี่กำลังจะแย่นะครับคือผมจะมาบอกกับเจ้าเมืองอีกรอบนึงว่า เจ้าเมืองไม่ต้องปล่อยตัวเดฟก็ได้เพียงแต่ว่าเจ้าเมืองปล่อยตัวลูลี่ออกมาได้ไหมครับฉันก็ยังยืนยันคำเดิมนะคีต้องให้เดฟเห็นว่าลูลี่ตายก่อน เดฟถึงจะสำนึกผิดเพราะคนอย่างเดฟไม่มีวันสำนึกผิดเด็ดขาด เขาต้องเจอความสูญเสียบ้างฉันบอกเธอไปแล้วไงคีแต่ว่าลูลี่อยู่เดี๋ยวนี้คีฉันไม่ต้องการฟังทั้งนั้น ฉันอยากเห็นเดฟสำนึกผิดจริงๆไปประตูเปิดดิประตูเปิดประตูเปิดเดี๋ยวนี้ประตู เอ้ยพลังก็ไม่มีทำอะไรก็ไม่ได้ยังไงเนี่ยร้อนชะมัดเลยเนี่ยเฮ้ย ลูลี่ ลูลี่เธอโอเคหรือเปล่าอะ นี่ฉันว่าเธอเริ่มไม่โอเคแล้วนะเธอไหวหรือเปล่าตอนนี้ฉันว่าฉันไม่ไหวแล้วแหละเดฟฉันว่าฉันจะตายแล้วแน่เลยเนี่ยนายดูสิตอนเนี้ยพระอาทิตย์กำลังจะตกดินแต่ว่ามันก็ร้อนมากๆเลยอะนายบอกว่าถ้าเกิดเป็นตอนกลางคืนมันจะหนาวใช่ไหมแสดงว่ามันจะเริ่มหนาวแล้วเหรอเนี่ยอะตอนนี้เป็นตอนกลางคืนแล้ววะ เฮ้ยแสดงว่ามันจะเปลี่ยนเป็นหนาวแล้ววะลูลี่นี่เธอจะไหวปะเนี่ยฉันว่าร่างกายมนุษย์ไม่น่าไหวแน่ๆเลยอะเดฟฉันไม่รู้นะว่า ฉัน
I know you told your friend you're not okay.
จะได้ออก ไปหรือเปล่าหรือว่าฉันจะตายก่อน แต่ว่าฉันฝากบอก
Tell me what's wrong and why you never said you felt that way.
แซนด้วยนะ แล้วก็ฝากบอกเจ้านายฉันด้วยคุณนิวอะ ว่าฉันรัก
Guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away.
คุณนิวแล้วก็แสนมากๆมันลูลี่เธอต้องไม่เป็นไร ฉันจะพาเธอออกไปจากที่นี่เธ
But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray
อต้องไม่เป็นไรเ ธอต้องรอด เราจะ ต้องรอดไปด้วยกันเฮ้ยคิดสิคิดทำไงดี
as you fade away.
ทำไงดีนะทำไงทำไงทำไงต้องคิดต้องมีวิธีดิเฮ้ยทำไงดีเนี่ย
As you fade away.
ทำอะไรไม่ได้เลย เซ็งมาก แล้วแบบเนี้ยลูลี่จะรอดหรือเปล่าเนี่ยถ้าเกิดนิวรู้ว่าลูลี่ไม่รอดเราจะบอกกับนิวยังไงเราคงจะไม่กล้าไปเจอนิวแน่ๆเลยอะหรือว่าเราจะให้นิวเข้ามาช่วยพูดอย่างนั้นเหรอ แต่ก็ไม่ได้หรอกนะเพราะว่านิวก็เป็นมนุษย์ ถ้าเกิดเราพามนุษย์เข้ามาอีกเจ้าเมืองก็ต้องโมโหเราอีกดิโถ่เอ้ยคิดไม่ออกอะเอ้าลูลี่ ลูลี่โอเคหรือเปล่าเนี่ยทำไมเธอนั่งก้มหน้าแบบนั้นน่ะลูลี่ลูลี่ลูลี่เธอเป็นไรอะทำไมเธอนิ่งแบบนั้นน่ะลูลี่ลูลี่เธอฟื้นขึ้นมาลูลี่ ฉันฟื้นแล้ว เฮ้ย เมื่อกี้ฉันเหมือนสลบไปแป๊บนึงอะลูลี่ฉันตกใจหมดเลยอะตอนแรกฉันนึกว่าเธอเป็นอะไรไปซะแล้วฉันต้องทำยังไงเนี่ยเจ้าเมืองถึงจะคิดว่าฉันสำนึกผิดจริงๆเจ้าเมืองอะไม่เคยเห็นใจฉันหรอก ฉันแค่ทำผิดแค่เนี้ยเจ้าเมืองนะเจ้าเมืองเชอะ เจ้าเมืองเอ้ยเดฟฉันว่าฉัน ไม่ไหวแล้วฉันกำลังจะตายเดฟฮะเฮ้ยเดี๋ยว ลูลี่ลูลี่นี่เธอ เธอจะตายเหรอไม่นะลูลี่ลูลี่เธอต้องไม่ตายดิลูลี่เธอต้องไม่ตายลูลี่เธอจะขอโทษลูลี่ลูลี่ ฮะอะไรเนี่ยเสียงเดฟนี่เดฟเป็นไรอะ เดฟลูลี่ไม่นะโอ้ยเปิดประตูดิเปิดประตูเปิดประตูเลยนี่ เปิดประตู เอ้ยเปิดประตูตอนนี้ลูลี่ตายแล้วเปิดประตู เดฟเดฟนี่เดฟ นี่ เดฟเกิดอะไรขึ้นเนี่ยก็ลูลี่ดิลูลี่ไม่ไหวแล้วอะฉันว่าตอนเนี้ยลูลี่ตายแล้วแน่เลยอะคีนายพาพวกฉันสองคนออกไปเถอะนะตอนนี้ลูลี่จะตายแล้วเอาละเดี๋ยวฉันไปบอกเจ้าเมืองก่อนนะว่าตอนนี้ลูลี่ กำลังจะตาย นายบอกให้ลูลี่แข็งใจไว้ก่อนนะฉันไปบอกเจ้าเมืองก่อน ฉันจะรีบมาฉันไปก่อนนะเธออย่าเป็นอะไรนะลูลี่ฉันขอโทษฉันว่าฉันสำนึกผิดแล้วลูลี่ <laughs> ลูลี่
With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palm.
อะไรกันล่ะ เนี่ย ทำไมแม่มด
Play with me like cats and a string.
มานอนตรงนี้ล่ะเนี่ย ดูสินอนหลับปุ๋ยเลยนี่ทำไมเธอถึงไม่ไปนอนในบ้านดีๆล่ะถือไม้คทาเวทมนต์นอนหลับไปด้วยแบบนี้ทำผิดกฎอีกแล้วนะ เฮ้ยทำไมแม่มดพ่อมดในเมืองของเรามันว่ายากขนาดนี้ฉันว่าฉันไม่อยากจะเป็นเจ้าเมืองแล้วนะเนี่ยฉันไม่อยากลงโทษใครเลยตอนนี้เจ้าเมืองครับเจ้าเมืองเจ้าเมืองคือว่าตอนนี้ลูลี่แย่แล้วครับฉันรู้แล้วแหละว่าตอนนี้ลูลี่กำลังจะตายอ้าวถ้าเกิดเจ้าเมืองรู้แล้วทำไมเจ้าเมืองถึงไม่ช่วยลูลี่ล่ะครับ เจ้าเมืองกำลังจะฆ่ามนุษย์นะครับฮะนี่คีฉันน่ะนะไม่ฆ่ามนุษย์หรอกนะ เดฟนั่นแหละที่เป็นคนทำให้ฉันต้องทำแบบนี้ เดฟบังคับฉันเองเพราะว่าเดฟยังไม่สำนึกไงล่ะเจ้าเมืองครับตอนนี้เดฟยังไม่สำนึกเหรอเนี่ย ผมว่าเดฟน่าจะสำนึกแล้วนะครับฉันจะบอกอะไรให้นะคีคนอย่างเดฟสำนึกยากต้องให้ถึงที่สุดจริงๆเดฟถึงจะสำนึก ฉันขอลงโทษต่อไปฉันยังไม่ยกโทษให้เฮ้ยอะไรกันเนี่ย แล้วลูลี่จะรอดหรือเปล่าเนี่ย นี่เจ้าเมืองกำลังคิดอะไรกันอยู่เนี่ยปกติเจ้าเมืองไม่ใช่คนโหดร้ายแบบนี้นี่เอาล่ะทุกคนรู้สึกว่าตอนนี้ลูลี่ของเรานะคะกำลังจะแย่ลงเรื่อยๆเพราะว่าทนร้อนแล้วก็ทนหนาวไม่ได้เฮ้ยแบบนี้ลูลี่จะรอดจริงๆหรือเปล่าเนี่ยเราต้องมาเอาใจช่วยกันตอนหน้านะคะซึ่งตอนหน้าขอบอกเลยนะคะว่าเข้มข้นขึ้นกว่าเดิมตอนหน้าก็จะรู้แล้วนะคะว่าลูลี่กับเดฟจะรอดหรือเปล่านะรู้สึกว่าเจ้าเมืองนะคะลงโทษเดฟขั้นเด็ดขาดจริงๆเฮ้ยแบบนี้สงสารลูลี่เลยในตอนหน้ามาติดตามกันต่อนะกับความรักของพ่อมดนั่นเองวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said.
เฮ้ย พวก นั้นจะเป็นยังไงกัน บ้างนะ เงียบหายไปเลยอะ ทำไมคีถึงไปตามเดฟกับลูลี่นานจัง แบบนี้จะเกิดเรื่องไม่ดีขึ้นหรือเปล่านะ ลูลี่เป็นไงบ้างเนี่ย
I know you told your friend you're not okay.
ตอนนี้รู้สึก ว่าคิดถึงลู ลี่มากเลยอะลูลี่ เธอ รีบกลับมาหาฉันนะ
And tell me what's wrong and why you never said you felt that way.
ลูลี่ ฉันคิดถึงเธอมาก เลย
And guess you're trying to stay strong and fake a smile and